คลังรถหรู แอฟ ทักษอรอยู่เป็นม่าย ห้า ปีไม่โสดแล้วเรียกได้ว่าทำเอาโซเชียลแตกฮือ หลังจากที่นางเอกสาวคุณแม่ลูกหนึ่ง แอฟ ทักษอรได้ลงภาพไปร่วมงานรถพอร์ชซึ่งเธอก็ได้ไปทดลองขับ แล้วก็ได้โชว์ลีลาสุดเท่ แล้วก็มีชาวเน็ตรายหนึ่งเข้าไปคอมเมนต์เอาไว้ว่า ตายแล้วซิ่งด้วยโสดด้วยเหรอคะเนี่ย ซึ่งแอฟเนี่ยก็ได้เข้ามาตอบกลับว่า คนนั่งนะไม่ใช่คนขับทำเอาชาวเน็ตเข้ามาแซวกันเพียบเลยว่าแบบนี้คนขับไม่โสดแล้วใช่ไหม โดยนอกจากนี้เลยล่าสุด ทางด้าน Instagram Polyplus จัดให้ก็ได้ลงมือแซวสาวแอฟด้วยตัวเอง โดยได้ทำการลงคลิปของสาวแอฟ ทักษอรแล้วก็ชมพู่อารยา พร้อมได้บอกว่าแม่แอฟไม่โสดแล้วก็ open body เถอะเพื่อนรอวีดอยู่สามแซบแต่ว่างานนี้แม่แอฟจะสละโสดจริงหรือเปล่าก็ต้องรอติดตามกันต่อไป